สื่อการสอนวิชาเครือข่ายคอมพิวเตอร์และความปลอดภัย หน่วยที่ สี่ มาตรฐานเครือข่ายคอมพิวเตอร์ สี่จุดสอง มาตรฐานเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ไอ ทริปเปิล อี แปดร้อยสอง สถาบันวิชาชีพวิศวกรไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ได้กำหนดมาตรฐานในการเชื่อต่อเครือข่ายขึ้น เรียกว่ามาตรฐาน ไอ ทริปเปิล อี แปดร้อยสอง หนึ่ง ไอ ทริปเปิล อี แปดร้อยสองจุดหนึ่ง เป็นมาตรฐานที่กำหนดเกี่ยวกับการจัดการเครือข่าย เทียบได้กับชั้น Network Layer ของ โอ เอส ไอ Model สอง ไอ ทริปเปิล อี แปดร้อยสองจุดสอง เป็นมาตรฐานในการเชื่อมโยงระหว่างลำดับชั้นย่อยของ Data Link Layer ที่มีการเบี่ยงออกเป็น สอง ลำดับชั้น ไอ ทริปเปิล อี แปดร้อยสองจุดสอง ในระดับ Network Layer จะมีการส่งตัว Packet ผ่านมาที่ แอล แอล ซี แล้วใส่ตัว Header ตามมาตรฐานของตัว แอล แอล ซี จะช่วยในการควบคุมในเรื่องเลขลำดับของข้อมูลในเรื่องของการตอบรับความถูกต้อง สาม ไอ ทริปเปิล อี แปดร้อยสองจุดสาม เป็นมาตรฐานกำหนดการสื่อสารข้อมูลในระดับฮาร์ดแวร์แบบ ซี เอส เอ็ม เอ ซี ดี คือการสื่อสารข้อมูลในระบบ Ethernet นั่นเอง จากรูป ไอ ทริปเปิล อี แปดร้อยสองจุดสาม สายแต่ละเส้นที่ต่อออกจากอุปกรณ์กระจายสัญญาณยาวไม่เกิน หนึ่งร้อย เมตร สี่ ไอ ทริปเปิล อี แปดร้อยสองจุดสี่ เป็นมาตรฐานเกี่ยวกับการสื่อสารข้อมูลในแบบ Token Bus โดยได้รับการพัฒนามาตรฐานสำหรับระบบเครือข่ายแบบบัสที่ตอบสนองความต้องการ คือไม่ต้องการให้มีการชนกันของข้อมูลเกิดขึ้น ห้า ไอ ทริปเปิล อี แปดร้อยสองจุดห้า เป็นมาตรฐานเกี่ยวกับการสื่อสารข้อมูลในแบบ Token Ring มาตรฐานนี้ได้รับการพัฒนาขึ้นมาเพื่อรองรับระบบเครือข่ายท้องถิ่นที่ใช้โทโปโลยีรูปวงแหวน โดยใช้โทเคนเป็นตัวนำข้อมูลจากสถานีหนึ่งไปยังอีกสถานีหนึ่ง หก แปดร้อยสองจุดหก เป็นมาตรฐานกำหนดเกี่ยวกับการสื่อสารข้อมูลในเครือข่าย แมน เทคโนโลยีตระกูล เอฟ ดี ดี ไอ ได้มีการนำเสนอเพียงแค่ระบบแมนเท่านั้น